สวัสดีค่ะใช่คุณป้าโซกเตียวหรือเปล่าคะ
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ
ตอนนี้ทำอาชีพอะไรอยู่คะ
อยู่ร้านขายของชำเนี่ยค่ะ
งั้นเดี๋ยววันนี้เรามาพูดคุยกันดีกว่า แต่ว่า บางทางเข้าร้านมากเลย เดี๋ยวขออนุญาตไปยืนฝั่งนู้นแทนละกัน เดี๋ยวเผื่อมีคนเข้ามาซื้อของ
ได้ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เมื่อสักครู่นี้เห็นที่ป้าเตียวบอกก็คือเปิดร้านเองด้วยใช่ไหมคะเป็นร้านที่ขายอะไรบ้างคะเนี่ย
ค่ะ มีหลายอย่างเลยค่ะ นมข้น นมอะไร
ก็คือเป็นของชำทั่วไปเลย
เป็นของชำทั่วไป
คุณป้าทำเองหมดเลยหรือเปล่าคะในร้าน
ทำเองหมดค่ะ
ทำเองหมดเลย
ค่ะ ตื่นขึ้นมาเปิดร้านก็ต้องเอาของออกนอกร้านนะคะ
แล้วนอกจากนี้อย่างของที่อยู่แบบบนชั้นสูงๆเนี่ยค่ะ
บันไดปีนค่ะ
ปีนเอง
ปีนเอง
ยกขึ้นไปเรียงอย่างนี้เลยทำเองหมดเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีผลต่อสุขภาพไหมคะ
มีค่ะ ขาค่ะ ยกของหนักขามันก็ โอ้โฮ ตอนนั้นแย่มากเลยอะ ขาก็บวม
ก่อนที่ว่าขาจะบวมมันมีอาการอะไรแรกเริ่มไหมคะ
ไม่มีเลยอะ แบบอยู่ๆก็เป็นขึ้นมาเลยอะ บวมขึ้นมาเลย แล้วก็เดินไม่ได้เลย
คือเดินไม่ได้เลยหมายถึงว่าเดินบนพื้นที่ปกติบนชั้นอย่างเงี้ยก็ไม่ได้
ไม่เหมือนลุกไม่ได้ ต้องนั่งอยู่กับโต๊ะอย่างเงี้ยค่ะ
นั่งเฉยๆไปไหนไม่ได้เลย
ไปไหนไม่ได้ ไปหาหมอ
ค่ะ
หมอบอกว่าให้ผ่า เขาแนะนำให้ไปผ่าอย่างเดียวอะ
แต่ว่าไม่มีแบบให้ยามาทานรักษาตัวไปก่อน
ให้เหมือนกับให้ยาแก้ปวดมาให้บรรเทาและแบบ แนะนำให้เราไปผ่า ก็ลองหาสมุนไพรดูก็ดูซื้อมากินอะ แพงๆก็ซื้อมากินแต่คือก็ไม่หาย
หลายอย่างตัวเอง
วันนั้นพอดีดูโทรทัศน์น่ะ ก็เปิดเจอ ก็บอกโพชง เอ๊ะ มันก็น่าสนใจดีเนาะ ไปสั่งมาขวดหนึ่ง ลองกินดู โอ้ ก็โอเคนะ พอกินหมดขวดดีขึ้น แบบเหมือนกับเหยียบพื้นเหยียบอะไรได้เลย ค่อยๆเดินได้แล้ว เราก็เริ่ม มันดีขึ้น
แล้วอย่างที่เคยยกของเป็นกิจวัตรประจำวันที่แบบต้องหยิบของด้านบนหรือว่าหยิบไปหน้าร้าน
เป็นประจำวันทุกวันต้องมี
ก็ยกได้ปกติด้วย
ค่ะ
ลูกค้าเข้ามาแบบสั่งของเยอะๆ
สั่งของเยอะๆก็ยกให้เขาช่วยเขายก แล้วทุกวันนี้ร่างกายก็แข็งแรง ทำงานได้อีกเยอะเลยค่ะ
หากคุณเป็นอีกคนที่ต้องการห่างไกลจากโรคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเบาหวาน ความดัน ไขมันอุดตันในเส้นเลือด ปวดข้อ ปวดเข่า ภูมิแพ้ อัมพฤกษ์อัมพาต โรคต่างๆ เหล่านี้พร้อมจะฆ่าชีวิตคุณได้ทุกเมื่อ กันไว้ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป เพียงแค่คุณวางใจให้โพชงดูแลสุขภาพของคุณ ผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพโพชง เครื่องดื่มสมุนไพรสกัดจากพืชชาติ ผ่านการคัดสรรวัตถุดิบจากสมุนไพรถึง 32 ชนิด เพื่อสุขภาพที่ดีของคุณ ปลอดภัยได้รับการรับรองจากองค์การอาหารและยา เลือกดูแลสุขภาพดี เลือกโพชง